เกมเริ่มขึ้นแล้วแนวร่วมได้เขี่ยเริ่มเกมก่อน ไปฮะ
โอ้มึงเป็นใช่ไหมนะ
เอาบอลขึ้นมาลูกนี้แล้วจ่ายมาตรงกลาง ทีมออฟกอสออกมาด้านขวาแล้วลองยิงลูกนี้ข้ามคานไหมฮะ ยังขายได้ดีนะทีมออฟกอส ตั้งเตะมา ออกมาด้านขวา มาที่เซนเตอร์อ้าวแล้วลูกนี้ ดูกลางยังได้อยู่ครับแนวร่วม ดูที่ทางด้าน ซ้ายออกไปทางด้านขวา ขึ้นมาสั้นๆแล้วโดนตัดไปได้แล้วทำบอลออกข้างไปเองนะแนวร่วม ลูกทุ่มของด้านทีมออฟกอสทุ่มคืนมาให้กับเซนเตอร์ฮาร์ฟจ่ายมาตรงกลางพลิก ได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะคืนมาตั้งกันใหม่ โดนบีบแล้วลูกนี้เปิดบอลยาวขึ้นหน้ามันข้ามหัวเพื่อนไหมฮะบอลลึกออกหลังไป บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูของด้านแนวร่วมจ่ายออกไปด้านขวาหมายเลขแปด คืนมาที่เซนเตอร์ฮาร์ฟแล้วเคลียร์ขึ้นหน้ามาตัดไปได้ฮะทีมออฟกอสจ่ายมาทำที่จังหวะเดียวศูนย์หน้ากลางใหญ่ลูกนี้ไม่ฟาวฮะตามบอลได้อยู่ว่าทีมออฟกอสกระชากมาด้านขวาแล้วลงยิงลูกนี้ฉลับนิดนึง บอลลอยโด่งมาโหม่งขึ้นหน้ามาลูกนี้ เก็บบอลลงยังไงบอลออกข้างฮะจังหวะสุดท้ายนี่ไปโดนด้านทีมออฟกอสออกไปฮะ ลูกทุ่มของแนวร่วม ติดคืนมาให้กับเซนเตอร์ฮาร์ฟจ่ายมาตรงกลางหมายเลขหก ยังครองบอลอยู่แล้วออกมาเบิ้ลจังหวะเดียวขึ้นหน้ามาตัดไปได้ อ้าวแล้วไปเล่นยากฮะแล้วลูกนี้ลงยิงสองยิงลูกนี้โอ้โหติดสามตู เคลียร์มาบอลโดนข่ายด้านบอลออกไปฮะโอ้โหเกือบเสียประตูฮะ แหมไปเล่นยากครับของหลังของด้านทีมออฟกอสฮะ บอลไปลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มมาหมายเจ็ดเจ็ดระวังนะระวังกันระวังกัน จ่ายมาลูกนี้ ทางด้านซ้ายพาบอลขึ้นมา ขนานให้มาศูนย์หน้าจ่ายมาลูกนี้เนี่ยตัดไปได้ครับบอลออกหลังไปครับเป็น corner ของด้าน ทีมออฟกอฟ เป็นสั้นๆแล้วยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบวะ โอ้ดังวะ ดังปะ เสียงไม้ดังปะ โลโล มาทางด้านขวาแนวร่วม จ่ายไปตรงกลางหมายเลขหก ออกมาด้านซ้าย เปลี่ยนมาทางด้านขวา ตั้งมาใหม่ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ แทงเอ้าลูกมาลูกนี้แล้วยิงโอ้โหเสาตู้เซฟอีกครั้งหนึ่ง เอ้าแล้วทำบอลยังไงโบสินให้เป็นลูกฟาวล์แหมไปทางผู้รักษาประตูฮะขอโทษไปด้วยฮะ จังหวะขอโทษทางกันนะขอโทษกันด้วยครับ เป็นสั้นๆมา จากตรงกลาง ทีมออฟก๊อต โดนตัดได้อีกแล้วเนี่ยยังได้ฮะ เปิดยกมาพักอกลงลูกนี้แล้วลอนเล่โอ้โหไม่ตรงกรอบฮะ เปิดมาแล้วปล่อยให้หมายเลขเจ็ดโอ้โหจะจับบอลหรือเปล่าฮะ จังหวะจับบอลมันไม่ดีฮะบอลมัน ออกหลังไป ตั้งเตะมาตั้งเตะฮะ เปิดบอลเลียดๆมาลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนครับ เล่นมาทางด้านขวา ถึงมาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟ แล้วเปิดมาลูกนี้ ตัวสินให้เป็นลูกตั้งเตะ ยกบอลออกไปจะให้ศูนย์หน้าแหม่กลับไปได้แนวร่วม เปิดมาลูกนี้บอลออกข้างไปฮะ จังหวะนี้ครับ ฟาวล์ครับ ฟรีคิกของด้านแนวร่วมครับเกมยังเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มีจังหวะทำประตูกันทั้งสองทีมฮะแล้วเปิดมาลูกนี้เข้ามือสามประตูเล่นเร็วมาด้านขวา โยกเข้ากลาง กระดกข้ามมาสวยลูกนี้ยังมงสกัดออกไปได้ฮะและจังหวะสุดท้ายครับไปโดนทางด้านทีมออฟก็อตออกไป ทุ่มมา จ่ายไปตรงกลางยี่สิบสองโดนตัดไปได้ แหมแย่งคืนได้เร็วฮะกัปตันทีม ทีมออฟก็อตจ่ายมาตรงกลาง ทีมมาตั้งกันใหม่ มองขึ้นหน้าแล้วยกมาโมงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ แหมเติมมาจากด้านข้างฮะ สายประตูตั้งเตะมา แนวร่วมยกบอลยาวขึ้นหน้ามา ลูกนี้เข้า หมายเลขเจ็ดงัดมาโอ้โหไม่ตรงกรอบอะ แหมงัดข้ามหัวสายประตูลูกนี้ครับ ผมคิดดีครับแต่บอลมันยังไม่ตรงกรอบอะ เล่นมาตรงกลางโดนบีบเร็ว คืนมาเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วยกบอลยาวขึ้นหน้ามาคนเดียวแล้วไปทำฟาวล์แนวร่วมฟรีคิกของทีมออฟกอตครับ อ้าว เป็นทีมออฟกอตฟาวล์อะ ยกบอลมาแหมแรงข้ามหัวเพื่อนไป ยกบอลยาวเกี่ยวบอลลงไม่ดีแล้วเคลียร์ขึ้นหน้ามาแนวร่วมเก็บได้หรือเปล่าบอลมันออกข้างไหมฮะ ทางด้านข้างระวังด้วยนะระวังโดนบอลนะ ทุ่มมานะทีมออฟก็อตพลิกเข้ากลางแล้วจ่ายลูกนี้ยังได้อยู่ทางด้านซ้าย ล็อกเข้ากลางแทงตรงกลาง ลูกนี้มีพื้นที่ออกมาด้านขวาแล้วเปิดมาโอ้โห มงออกไปได้ฮะ ทุ่มมา ไอ้ตัว ทุ่มไหลมา ขึ้นหน้าไม่ได้ฮะ มาบังเติมเข้ากลางแล้วจังหวะสุดท้ายไปโดนแนวร่วมออกไปทุ่มมา ศูนย์หน้าล่างยักษ์ ขึ้นได้ไหมจ่ายจังหวะเดียวลูกนี้ไม่ผ่านกลับมาได้แนวร่วมออกส้นไม้เพื่อน จ่ายบอลขึ้นมาถึงเส้นฝั่งขวาแล้วจ่ายมาตรงกลาง
หลังเข้าหลังเข้า
หมายเลขหกเติมจิ้มไปเอาละ คนเดียว ทุ่มแม่ไม่ผ่านนะ เดี๋ยวที่สาตูแล้วเตะมาลูกนี้
พี่ลงครึ่งหลังเลยเหรอ
ไม่ดีอะบอลมันหลุดออกหลังออกไป มันเตะ เปิดมาโมงลูกนี้ เปิดมาหมายเจ็ดเอาบอลลง ใช้ตัวบังบัง หมุนมาแล้วกระชากหลบมาไม่ผ่านดักไปได้ฮะทีมออฟก็เอาแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ดี กัปตันทีมของแนวร่วม มองหาเพื่อนอยู่ฮะ หมุนมาพลิกมาได้แล้วล็อกเอ้า อีกสองยิง ชนเสา เคลียร์ หมุนมาอีกหมายเลขเจ็ด ยังไงฮะยังไม่เคลียร์เหรอฮะ โอ้เคลียร์ขึ้นหน้ามาก่อนบอลออกข้างไป แหมแล้วเป็นแนวร่วมฮะทำบอลออกข้างไปด้วยครับ
พี่เหมือนบอลไม่
ทุ่มของทีมออฟกอนนะเกือบไปแล้ว โอ้โหเล่นกันหน้าโกครับ จ่ายมาแนวร่วมดักมาได้แล้วจ่ายย้อนหลังเพื่อนลูกนี้ บอลอยู่ที่แนวร่วมจ่ายขึ้นหน้ามาดักไว้ได้ ทีมออฟก็อต เลี้ยงมาแล้วออกไปทางด้านขวาให้เพื่อนกระชากเข้ามาตรงกลางแล้วแทงทะลุมาหลุดลูกนี้โอ้โหยิงไม่เข้าครับ แหมจังหวะนี้จ่ายสวยฮะ แต่จังหวะยิงจังหวะสุดท้ายนี่ไม่ดีพอครับ มาตรงกลาง ออกมาทางด้านซ้าย สิบเก้า มาที่หมายเจ็ด หมายเจ็ดเปิดมาโมงไว้ได้พักอกลงอีกสองแล้ววอลเล่ลูกนี้ไปตรงกรอบครับ โอ้โหจังหวะเยอะทั้งสองทีมฮะ แต่จังหวะสุดท้ายนี่ยังไม่ดีพอทั้งคู่เลยฮะ ลูกทุ่มทีมอฟก็อตทุ่มยาวมา จ่ายลูกนี้ไม่ดีอะ แรงไป สองเก็บบอลนะครับขอบคุณมากครับ ทุ่มสั้นๆมา แนวร่วมแหมดึงเกมช้ามากฮะ เปิดมาลูกนี้โกงแชงมาตรงกลางแล้ว ยิงโอ้โหก็ยังไม่ได้ฮะแนวร่วมครับ โอกาสเยอะมากฮะ เปิดบอลยาวเลยข้างหัวเพื่อนไปเข้ามือสามตูของแนวร่วม โมงออกมาทางด้านขวาหมายเลขแปด มาที่เซก้าฮะ ขอกันไปเรื่อยๆฮะแนวร่วม คืนไปได้ใหม่ ทางด้านขวา รับในแดนกันหมดเลยฮะทีมบล็อกก๊อตครับจ่ายไม่ผ่านลูกนี้นำไปได้ ระวังนะฮะกระโดดบอลมาพักอกลงกับตันทีมแหมใหญ่ฮะใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จังแล้วโดนตัดฟาวลูกนี้ฮะฟรีคิกของด้านทีมบล็อกก๊อตฮะ แหม เป็นดีนะศูนย์หน้าของด้านทีมบล็อกก๊อตครับ ทีครับจังหวะนี้มาดูกัน กำแพงสองคนนะ ดีดีบอลนี่เป็นกัปตันทีมฮะของด้านทีมบอลนะ ศูนย์หน้าร่างใหญ่ฮะ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ยังไงครับโรตินให้เป็นลูก แต้มุม บอลมันไปสลับกำแพงนิดนึงฮะ ไปสั้นๆแล้วจ่ายมาตรงกลางยิงไม่โดนลูกนี้กระโดดออกมาหมายเลขเจ็ดพักอกลงได้แล้วลูกนี้มาได้ด้วยฮะหมายเลขเจ็ดล็อกหลบผู้ประตูแล้วยิงก็ยังไม่เข้าฮะโอ้โห มีเพื่อนเติมมาตรงกลางฮะแต่เลือกที่จะล็อกหลบผู้ต่อประตู แม่แต่ผู้ตัดผู้ตัดสินเรียกมายังไงฮะเตือนนิดนึงครับแม่จังหวะอันตรายฮะระวังกันด้วยฮะห้าสิบห้าสิบฮะยังได้ยังฮะเจ็บไปมันจะไม่คุ้มฮะ จ่ายมาตรงกลาง ย้อนหลังนิดนึงระวังนะฮะ ลูกทุ่มของแนวร่วมขึ้นมายี่สิบสองกับตันทีม แหมโดนทีมออฟก็จิ้มออกไปก่อนนะครับ และเป็นลูกเตะมุมฮะ เตะมุมมาลูกนี้ ตัดออกข้างไปได้ฮะ ขึ้นมา ทีมออฟก็อตเคลียร์บอลยาวขึ้นหน้ามาโมง เก็บได้ไหมฮะ จ่ายมาเอา แล้วแทงมาหมายเลขเจ็ดล็อกไม่ผ่าน ทีมออฟก็อตดึงโดนแย่งไปฮะแนวร่วมแนวร่วมดึงหลบมาแล้วให้มาที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดจ่ายมาคนเดียวยังไม่อยู่ยังไม่ออกกัปตันทีม ล็อกลูกนี้แม่ยากไหมฮะกว้างออกไปศูนย์หน้า พลิกลูกนี้ บอลมันไกลตัวไหมแล้วมงได้ลูกนี้ฮะแนวร่วมเก็บบอลลงล็อกหลบมาสวย แนวร่วมจ่ายมาตรงกลาง ออกมาทางด้านขวาหมายเลขแปด โยก มาตรงกลางที่หมายเลขหกฮะจ่ายมาโดนดักไว้ได้ทีมออฟก็อต มาแล้วลูกนี้โดนทางด้าน ทีมออฟก็อตออกข้างไหมฮะ ขึ้นมา มา อ๋อเป็นตัวฮะรอสักครู่ฮะ ฟังสัญญาณนกหวีดนะ ทุ่มโดงโดงมงมาตรงกลางไม่มีใครอะทีมออฟก็อตเก็บได้ ไหลมา คืนมาที่สนาม เปิด ดักไว้ได้ตรงกลางทีมออฟก็อต แหมไม่จ่ายอะ แนวร่วมมาในลูกทุ่ม แนวร่วม เปิดยาวขึ้นหน้า เคลียร์ออกไปได้ ออกข้างไหมฮะ ทุ่มมา เปิดมาแล้วแหวกมาตรงกลางแหวกมา แหวกแหวกมาอีกมาอีกแล้วจ่ายไม่ผ่านโอ้โห แหวกจริงๆครับหมายเลขเจ็ดอะ เตะมุม เปิดมา มงสกัดไว้ได้ อย่างไรเป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มสั้นๆมายี่สิบสองกับทันทีม หมุนหมุนหลบมาได้แล้วยิงชนเสาอีกแล้วฮะโอ้โหสองเสาแล้วครับ แหมเกมสนุกนะแต่สกอร์นี่ยังศูนย์ต่อศูนย์นะ เปิดมาลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนนะ เป็นทางด้านแนวร่วมฮะทำได้ทำได้ดีกว่า แต่ว่าสุดท้ายยังไม่คมพอ ออกไปด้านขวาหมายแปด ยืนมาตั้งใหม่ แล้วเปิด ไม่ดี แล้วหลัง เป็นตัว ตัวฮะ เปิดมาเอาบอลลงได้ศูนย์หน้าของทีมออฟก็อตจ่ายไม่ผ่าน แย่งกันอยู่ แล้วลูกนี้ยังได้อยู่ฮะ แล้วเปิดมาสวยออกมาด้านขวา แทงทะลุเข้ามาลูกนี้แล้วจ่ายตรงกลางยิง ฮาพาน เปิดมาเป้าหมายที่หมายเจ็ดปัง ปังปังแล้วแหวก มาที่สิบเก้า เปิดมาลูกนี้เข้ามือสามประตู เดินออกไปด้านซ้าย พลิกมาสวยแล้วล็อกเข้ากลางดึงแล้วแทงมาหลุดไหมยิงติดผู้สาประตูฮะ แล้วจะยิงมาแล้วของแนวแนวร่วมครับ ยิงทัน เป็นบอล เป็นสั้นๆมาแล้วเปิดลูกนี้เข้า ผู้สาประตู ขึ้นหน้า วางเร็วไม่ได้ออกไปทางขวาหมายเลขแปด ดวลกันตัวต่อตัวตอนนี้ริมเส้นแล้วจ่ายตรงกลางกัปตันทีมยี่สิบสอง ออกมาทางซ้ายสิบเก้า สิบเก้าลองตั้งป้องยิงลูกนี้ตรงตัวสามประตูแล้วขว้างเร็วออกไปด้านซ้ายออกไปแน่เลยฮะ รีบไปหน่อยนะจังหวะเมื่อกี้ฮะขว้างบอลออกข้างไปเลยฮะ แล้วผู้ตัดสินนะตอนนี้เวลาการแข่งขันในครึ่งแรกฮะสกอร์นี่เสมอหนึ่ง